นั่นหมายความว่าครบจบในกล่องนี้กล่องเดียวไม่ต้องไปหาหลายกล่องแล้วกินเสริมกินเพิ่มเติมเลย
สวัสดีค่ะแม่โอบองโอนตังมัดเคลียเนอร์ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผ่านไปเมื่อหลักเดือนเนี่ย
เพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับเยสุ
คุณแม่ที่วันนั้นพรั่งพรูต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญกลับมาเป็นคนนี้นะครับคิดดูสินะครับนี่
วันนี้ ยำ หัวหมูอีกแล้วค่ะยำหัวหมู
80 กว่านะผมยืนยัน
แล้วก็
วิ่งเล่นหลังตัวตรงทุกอย่างไม่มีหดไม่มีเตี้ยลงนะครับ
ผัด คะน้าปลากระป๋อง ถ้วยใหญ่ไม่ได้แบ่ง
วิ่งทะเลนะครับแบบยุนยุนดูดดูดยังได้เลยทรายดืดดืดขาแบบนี้
มองไม่เห็นเนาะ มาค่ะ แซ
นะครับไปรั่บไปส่งหลานผมก็คือน้องพอน้องพีทนะครับไหว้พระไปวัดขัดสมาธิสวดมนต์อย่างที่เขาอยากจะทำขึ้นอุโบสถลงบันไดทำได้หมด
บๆยายสุพาแซ่บค่ะ <laughs> คุณแม่วุ่นวาย อยู่หน้าบ้านต้องล็อกบ้านนะ คุณลูกก็หิวข้าว
ออกกำลังกายบนลู่วิ่งเดินปั่นจักรยานทำได้หมด
นะคะ หัวหมูข้างบ้าน
และก่อนหน้านี้สงกรานต์ที่ผ่านมาไปเกาหลีคนเดียวนะจ๊ะขอโทษดูซีรีส์เยอะ
มา อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ
ผมยังกล้าให้เขาไปเลยเพราะผมรู้ว่าเขาแข็งแรงตอนนี้เขาไหวอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นดูแลตัวเองวันนี้เลย CC Calcium Collagen Plus วิตามิน 13 ชนิดเนี่ยนะครับ ตรงหน้าผมเนี่ยปกติแล้ว 4 กล่องนี้ 3,200 บาท วันนี้ครับอ่ะให้เราเริ่มต้นกันได้ง่ายๆ ขอราคามาเหลือ 1,790 บาท และ100สายแรกที่อยากแถมเพิ่มให้เลยทันทีอีก 2 กล่องนะครับ คุณรับไปเลยจาก 4 กลายเป็น 6 กล่องแล้วนะครับ ยังไม่พอพี่อ่านมีนี่อีก แก้วสแตนเลสเก็บอุณหภูมิอย่างดีนะครับ นี่คือสแตนเลส 2 ชั้นนะครับ และใส่ได้ถึง 600 ml หลอดก็สแตนเลส และทั้งหมดตัวนี้เป็นซิลิโคน food grade ทั้งหมดนะครับ ใส่ร้อนเย็นเนี่ยอยู่ได้ข้ามวันเลยนะครับ เกิน 24 ชั่วโมง อันนี้เป็นพันนะจ๊ะ แก้วใหญ่สวยขนาดนี้นะครับ รับไปเลย ยังไม่พอจ้ะ มีนี่อีกครับ ร่มขนาดพกพานะครับ เบาๆนะฮะ แต่ว่าเคลือบสารกัน UV ให้ 100%และในวันฝนตกครับ คุณสามารถกางออกมาใหญ่เบอร์นี้เลยส่วนในวันแดดออกก็สามารถกันแดดและกัน
คะน้าปลากระป๋อง อร่อยมาก กินข้าวหมดหม้อ
UV ได้นะครับจัดให้อีกหนึ่งนะฮะยังไม่พอ
ถ้าทำอันเนี้ย คุณยายก็ชอบ คะน้าปลากระป๋อง
ถุงผ้าของ CC ครับ ผ้าอันนี้เนี่ยใส่ของหนักได้เป็น 10 กิโล และก็เป็นเกรดส่งออกด้วย ทั้งหมดมี 9 ชิ้น 1,790 บาท
คุณยายไม่ทานข้าว
1 2 3 โทร 0 2 0 3 0 0 0 3 3 0 2 0 3 0 0 0 3 3 หรือ
ไม่ยอมทาน
Line @tsm88 Line @tsm88 นะครับ ผมไม่บวกอะไรเพิ่มทั้งสิ้นขอมาให้แบบถ้วนๆแค่นี้ แปลว่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง 1790 แล้วจบนะครับ แต่คุณรับของ แล้วค่อยจ่าย
อร่อย
ไม่ต้องโอนล่วงหน้าด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งดีใจและภูมิใจมากคือมีคุณพ่อคุณแม่หลายคนเลยที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ
ลองไปทำกินดูนะอร่อย นะปลากระป๋อง
เหมือนที่พี่ตั๊กมีด้วยนะฮะแล้วเขาซื้อกลับไปลอง หลักเดือนเหมือนกัน แล้วเขาส่งคลิปมาให้ดูพาไปดูคุณสงัด
ต้มยำปลากระป๋องก็อร่อย
คุณสงัดก่อนหน้านี้นะครับ
สามีทำ
เปิดร้านซักอบรีดนะแต่สุดท้ายยืนยืนนานๆทำธุรกิจไม่ไหว
อร่อย
ปิดร้านซักอบรีดแล้วกลับมาอยู่บ้าน
นะคะ
ไม่มีรายได้เขาบอกว่าชีวิตลำบากมากแต่ที่เศร้าหนักคือไปไหนมาไหนไม่ได้
แซ่บๆตามกัน
สุดท้ายลองกิน CC ไปหลักเดือนนะ ย้ำนะหลักเดือนนะ
ยำหัวหมู
นั่งย่อเรียงทุกอย่างได้เองนะ
ยำหัวหมูก็แซ่บ
ยกของเช็ดเครื่องซักผ้าตอนนี้กลับมาทำงานที่เขารักและมีความสุขและเขาภูมิใจและใช้ชีวิตของตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ดูแลคนอื่นได้ดูแลครอบครัวได้ด้วย อีกคนหนึ่งคุณทิพาครับอายุ
มาเริ่มเอาบางปู
61 อันนี้เหมือนกันก่อนนี้นั่งทำงานบ้านไม่ได้เลยเข่าเนี่ยอย่างเงี้ยทำอะไรก็ไม่สะดวก
จังหวัดเนี่ย
จนตอนนี้มาลอง CC ครับ
ถูกบ่าย
ทุกวันนี้กลับมา นะครับยืนขายของได้ยกถังน้ำถังน้ำแข็งออกกำลังกายทำงานบ้านรดน้ำต้นไม้ทำทุกอย่างได้หมดนะครับนี่คือผู้ใช้จริงจริงจริงทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรอให้มีปัญหาก็ได้ควรเติมเลยหรือถ้ามีปัญหาดูคนเหล่านี้แล้วรวมถึงแม่พี่อั๋นด้วยนะครับให้เป็นแรงบันดาลใจว่า
อื้อฮือ
เริ่มต้นลงทุนในสุขภาพไม่มีคำว่าขาดทุนครับวันนี้ครับ4ปกติแล้ว 3,200 ขอมาให้เหลือ 1,790 บาทแล้วแถมทันทีอีก2ถ้าคุณโทรทันเป็นร้อยสายแรกและเพิ่มให้นะครับสำหรับแก้วเก็บอุณหภูมิ 600 ml อีก 1 ชิ้นร่มเคลือบสาร UV 100% อีก 1 คันและถุงผ้าครอบครัว CC อีก 1 ใบ 9 ชิ้นนี้จะส่งถึงคุณทันทีให้คุณเริ่มต้นดูแลสุขภาพเลยถ้าคุณโทรตอนนี้เราโทรทันครับ
อืม
020300033 020300033 หรือ Line @psm88 Line @psm88 ครับ
ชอบกินก้าน อืม
ผมจะบอกว่ามันมีวิธีในการดูแลสุขภาพกันเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วผมรู้ว่าเดี๋ยวนี้ทุกๆคนใส่ใจสุขภาพเพราะเราเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราได้มากขนาดไหนโดยเฉพาะตั้งแต่ผ่านโควิดมาแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งนี้คือสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่ควรมองข้ามด้วยเช่นกัน
อืม
นะครับทุกวันนี้นะคุณแม่ผมนะเพื่อนเขาทานตามทั้งกลุ่มไลน์เลย เข้าใจป่ะ
ทุกอย่างจะมีกรุ๊ปไลน์อยู่แล้ว
แก๊งสวัสดีวันจันทร์คือเขานัดเจอกันแล้วเขาเห็นคุณแม่ผมแล้วเขาเห็นสภาพก่อนและสภาพหลัง
เออ
before and after
เออ
โอ้โหทานกันมหาศาลถูกต้องบางครั้งเขาฝากผมซื้อผมก็บอกว่าผมไม่มีทางได้โปรแบบนี้นะฮะเพราะผมโปรแบบนี้เก็บมาแล้วอยู่หน้าจอเท่านั้นเจอหน้ากันเมื่อไหร่คุณโทรให้ทันเพราะผมขอมาได้อย่างยากลำบากด้วยจำนวนที่สุดแสนจะจำกัดนี้นะครับตอนนี้เหลือไม่ถึง30เซตแล้วมั้ง
เห็นเพื่อนหน้าตาเลย
โอ้โห
เท่าไหร่เนี่ย 20กว่าแล้วนะฮะอ่ะ
รันเร็วมาก
9ชิ้นนี้ 1,790 บาท 020300033 020300033 @psm88 ถ้าใครติดตามกันจะรู้ว่าพี่อั๋นทานอยู่ยี่ห้อเดียว
โอ๊ย ขอโทษค่ะ โอ๊ย
แล้วเวลาพี่อั๋นไลฟ์คุยเล่นอยู่ที่บ้านทำรายการอยู่ที่บ้าน
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
เห็นพวกนี้วางอยู่บนโต๊ะแล้วพี่อั๋นก็ชงกินให้เห็นเลยว่ากินกันจริงๆนะครับไม่ได้แบบอยู่ดีก็มาพูดตรงนี้แล้วเขาไม่ได้ไปสนับสนุนไลฟ์พี่อั๋นหรืออะไรนะนั่นคือชีวิตจริงนี่คือเรื่องจริงที่เรามาบอกต่อเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะ <chuckles> เว้ย เป็นยังไง เรียวๆเลยนะคะไม่ได้ตัดต่อเลยค่ะ <chuckles>
1,790 บาทได้ทั้งหมดที่อยู่หน้าจอได้ทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะรวมแล้วค่าส่งทั้งหมดนะครับไม่บวกอะไรเพิ่ม
ไม่ได้ตัดต่อค่ะ ทำไม่เป็นค่ะ
020300033 020300033 ครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้9ชิ้นสายหมดอีก
หมดแล
มาแล้ว
แล้ว
้
พี่อ่านมา
ว
ฉันรู้สึกว่าฉันทำแจ็คพอตแตกแล้ว
สายไม่เคยพอ เออ
โอ้โห
ของมันดีโปรมันดีก็ต้องเติมสายให้พวกเราหน่อย
ให้ไหมวันนี้ใจร้ายไม่ให้ดีกว่าถ้าฉันใส่พวกเธออยากท้าดีนัก
หมดแล้วลูกหมดแล้วลูกสายหมดแล้วลูก
<laughs> อ่ะ
สักหน่อยนะพี่อ่านนะ
ให้ไหม
เนาะ ลูก
50
50
ได้50 ได้ 50
50 ก็ยังดีนะ
ก็ยัง
ได้
เออก็
ดีนะ
50ได้ 50อ่ะ50สายสุดท้ายนะครับ
ยังดี
020300033 โทรเลยครั้งนี้หมดแล้วหมดเลยจริงๆแล้วนะ 020300033 หรือ
จ้ะ โอ้
Line @psm88 ครับ9ชิ้นนะ
9
CC เนี่ย6กล่องนะครับของแถมพิเศษตรงนี้อีก3ชิ้นของดีๆทั้งนั้น ส่งถึงบ้านคุณ คุณเลือกเลย อยากรับวันไหน อยากจ่ายเงินวันไหน แต่โทรตอนนี้เลือกไม่ได้ต้องโทรให้ทัน 020300033 หรือ Line @PSM8 มาทานยี่ห้อเดียวกัน ดูแลตัวเองไปด้วยกัน
แต่จริงๆผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยรู้นะว่าเขาไม่ค่อยบอกพวกเราว่าเขาเจ็บ
อืม
ทน
ใช่
อร่อยค่ะ
แต่เลือกที่จะเก็บจะเป็นอย่างนั้น
เออเราต้องดูแลพวกเขา
เนี่ยเรามีลูกเป็นหลานก็ต้องหัดสังเกตนะ
อืม ใช่
วันนี้ขอบคุณคุณอังด้วย
ขอบคุณ
ยินดี
ค่ะ
พี่อ่านนะครับขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับพี่โตนะครับ
เวลาหมดแล้วขอให้ทุกคนโทรให้ทันนะเพราะเขาอุตส่าห์เพิ่มให้อีก50สายแต่หมดเร็วมากขอบอกนะจ๊ะ020300033วันนี้เรา 3คนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
อร่อย
สวัสดีครั
สวัสดีครั
หมู
บ
บ
มันนุ่มไม่แข็งนะเพื่อนๆหมูนุ่ม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม เผ็ด
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า
อืม ดูสิ ชิ้นเบ้อเร่อเลยหั่น อื้อหือ
ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลา
อืม ลืม คือดังลืม ดังไหม ลืมปิดทีวี สุดยอดเลยสุดเนี่ย ลืม กินคนเดียว ยายไม่กินนะเผ็ด เนี่ยให้กินยำปลากระป๋อง คำสุดท้าย แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย